สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มมาอัปเดตที่ดินแปลงวิวเขาพระนะคะ แปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ ที่สำคัญนะคะ แปลงนี้ถมแล้วสูงกว่าถนนประมาณ เกือบหนึ่งเมตรเลยนะคะ และก็มีรั้วคาร์บอยให้นะคะ มีบ้านมีเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นบ้านไม้ข้างๆกันนะคะ แปลงนี้มีขนาด แปดสิบ ตารางวาค่ะ ทางเจ้าของเสนอขายที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทเนาะ ขนาด แปดสิบ ตารางวาค่ะ วิวเขา แปลงนี้หน้ากว้าง สิบสี่ เมตรค่ะ นี่ค่ะ วิวเขา สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ ตอนนี้ ถนนตรงนี้นะคะ กว้างถึง แปด เมตรค่ะนะคะ ยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงที่เรามองเห็นนี้ก็จะเป็น ลักษณะ บ้านสวนเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะมีบ้านสวนล้อมรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือวิวเขาเนาะ เป็นวิวเขาพระนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลทำนานะคะ เดือนแปดเดือนเก้าค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำไม่ท่วม บรรยากาศถือว่าเป็นบรรยากาศ ดีมากค่ะ เดินทางก็สะดวกนะคะ ซึ่งห่างจาก แยกตรงเซเว่นนะคะ ถนนสามสามมานี่เนาะ ก็ประมาณ สี่ กิโลค่ะ ใกล้กับเขื่อนขุนด่านเนาะ ใกล้เขื่อนขุนด่าน แล้วก็ใกล้กับ ตัวจังหวัดนครนายกก็ประมาณ แปด กิโลค่ะ เดินทางสะดวกมาก นะคะ บรรยากาศพร้อมสร้างบ้านสวนได้เลยนะคะ ท่านใดที่มองหานะคะ ราคานี้ถือว่าถูกมาก ถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แปดแสนห้าหมื่น บาท แปดสิบ ตารางวาค่ะ ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะคะ แล้วก็ทางเจ้าของทุนเดิมนะคะ ที่เสนอขายก็ได้ ปลูก ต้นไม้ให้นะคะ ปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะ พร้อมเสิร์ฟให้กับท่านที่จะ หาบ้านสวนสักแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านสวนวิวเขาพระนะคะ มองเห็นเขื่อน มองเห็นน้ำตกน้ำโจรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ผมพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ สนใจทักด่วนนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า สวัสดีค่ะ
I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch me work, work, work at it. Watch me while I work, work, work. Yeah, now let me My work, work, work at it. Watch me while I work, work, work at it. The night is young, baby, baby, where we headed right now? If you're really down, ready, ready, I can make your whole life worthwhile. I believe you'll be somebody, someone I could call the one. You can be my only, only. I can see that you were watching. I'ma make you fall in love. Just step back and watch.